ไม่ขอปิดอีกต่อไป สามีไอซ์เปิดภาพสามีฝรั่งเศส ตั้งแต่ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นกำลังจะมีลูก ทำเอาทุกคนนั้นต่างพากันดีใจไปตามๆกัน อย่างสาวไอซ์ที่ครองโสดมายาวนาน ถึงจะคบหากับหนุ่มคนไหนก็ยังไม่ตกลงที่จะใช้ชีวิตคู่ เมื่อครั้งก่อนนั้นที่คบหากับไฮโซ มั่นกันเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็ถอนมั่น และได้กล่าวขอโทษไปยังพ่อแม่ของฝ่ายชาย ที่ถูกขุดค้นข้อมูลอยู่ตลอด ไอซ์ได้บอกว่าได้ plan อนาคตไว้ร่วมกันหมดแล้ว แต่รู้สึกว่าเราพยายามกันมากเกินไป เลยกลับมาทบทวนและคิดว่าแยกทางกันดีกว่า และเธอก็กลับมาโสดอีกครั้ง จนถึงตอนนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าได้สวมแหวนกับหนุ่มฝรั่งเศสแล้ว ซึ่งเขานั้นไม่อยากให้เปิดตัวตนมากเท่าไหร่ ชื่อเสียงทางด้านการงานนั้นดีพร้อมทุกด้าน ก็เลยขอความเป็นส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งเกิดการคาดเดาว่า สามีของไอซ์นั้นน่าจะติดอันดับหนึ่งในห้าของตระกูลที่รวยที่สุดในฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ แต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น เพราะยังไม่มีใครได้เห็นตัวจริงของเขา และตอนนี้ทั้งคู่ก็ควงคู่กันไปเที่ยวต่างประเทศ และเธอก็ได้ลงภาพกับสามีหันหลัง ต่างก็ลุ้นกันว่าจะเปิดภาพให้เห็นชัดๆกันวันไหน ก็รอให้ทั้งคู่นั้นพร้อมจะดีกว่า ส่วนเรื่องที่มี ไอ จี บอกว่าเคยเป็นผู้หญิงอีกคนของสามีเหมือนกัน นำรูปและเรื่องราวมาบอกเล่า ทางด้านของฝ่ายไอซ์เองก็ยังเงียบ และไปเที่ยวอย่างสบายไม่สนใจ ส่วนเรื่องจะเป็นแบบไหนก็ต้องรอทางด้านของไอซ์เองออกมาพูดดีกว่า ความจริงมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ และเชื่อว่าเลือกมาดีแล้ว